FWD มุ่งมั่นที่จะท้าทายตัวเองด้วยการตั้งคำถามต่อแนวคิดเดิมๆ เช่นว่า ถ้าเราไม่ได้ทำแค่เพียงจ่ายค่าสินไหม แต่เราดูแลและช่วยเหลือคุณหลังจากการจ่ายสินไหมด้วย จึงเป็นที่มาของ FWD Care บริการที่แสดงถึงความใส่ใจจากเรา ประกอบด้วยบริการ FWD Care Recovery Plan พร้อมให้บริการหลังจากมีการเรียกร้องค่าสินไหมครั้งสำคัญ ทั้งพยาบาลส่วนตัวและบริการอื่น ๆ ที่หลากหลาย ตั้งแต่ให้คำปรึกษาด้านการพยาบาล การดูแลพิเศษที่บ้าน ให้คำปรึกษาด้านโภชนาการ และสอนการบ้านให้กับเด็ก ๆ และเรายังมีบริการ FWD Care Telemedicine ให้คุณสามารถพบแพทย์ออนไลน์ได้โดยไม่ต้องไปโรงพยาบาล คุณจะได้รับการดูแลได้จากที่บ้านของคุณเอง บริการทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าเรามา แปด ปี หรือ แปด นาทีก็ตาม เราตั้งคำถามเหล่านี้ เพราะเราเชื่อว่าธุรกิจประกันชีวิต พร้อมแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลง นั่นหมายถึง เราพร้อมดูแลลูกค้าของเราทุกคนในทุกรูปแบบ FWD Care ดูแลจากใจใส่ใจทุกช่วงเวลา